อันนี้คือนอ
โอ้
นอหก
นี่ก็ตกคอยเองนะ
เฮ้ย
ปั่นต้นมะพร้าว
เสียมึงดู
งาม
เนาะงามเนาะ ยังไม่นี่ทุกคนแล้วเราก็ได้ย่างขึ้นมาโดนเติบปะเนาะแล้วเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศที่งามอีกแล้วทุกคนซึ่งน้องอูกับบ่อยาก
เต็มไปด้วย
เดี๋ยวน้องอูซีไซ
ผาอ้อม
เดี๋ยวน้องอูซีไซ เพลงนี้เนาะถ้าขึ้นมาฮอนี้เนาะ พู ทุกคนตอนนี้น้องอูกับหมู่น้องอูไปเซ็นเอกสารแล้วแล้วเนาะเอ้ยไปส่งเอกสารแล้วนะ <laughs> ไปเซ็นเลยเดี๋ยวไปส่งเอกสารแล้วตอนนี้เราสองคนกำลังสิไป อ่าผาอุ้ยบ่ถึกแล้วเฮ้ย บ่ถึกแล้ว
ลงลง
ลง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 เอียกับคืน ลงลงว่าซั่นฮอดบ่ฮู้ทางซ้ำ บ่แม่นทางนี้
บ่แม่นอยู่แล้ว
บ่แม่นบ่แม่น ซึ่งเราสองคนมาไซสมบูรณ์มาแข่งไซสมบูรณ์เป็นครั้งทำอิฐเนาะก็เลยแบบว่า
ยังบ่รู้ทาง
บ่ฮู้ทางเลยคือแบบมานี่คือถามเอาอย่างเดียวเลยแล้วตอนนี้เรากำลังสิไปผาเนาะเราสิไปขึ้นหน้าผาเออบ่แม่นขึ้นหน้าผาปีนผาเนาะเขาจะเอิ้นว่า
ผา ผานั่งเยะ
ผาหนึ่งเย้แปลว่าหยังผาหนึ่งเย้
เป็นชื่อเป็นชื่อของ
เป็นชื่อมันมีประวัติความเป็นมาบ่ผานี่
บ่รู้คือกันเราบ่
บ่ฮู้กันแม่นบ่บ่มีไผฮู้เรื่องตัวนี้เลยเนาะแต่ว่าน้องอูมันเคยเห็นเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้ามาขึ้นอะนะเราก็เลยแบบว่ามีความคิดว่าได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตก็เลยว่าต้องได้มาขึ้นผาเนาะเพราะว่าตอนนี้มาแล้วประมาณสวยๆหรือว่าแลงๆน้องอูกับหมู่จั่งสิกลับเนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะกลับตอนสวยหรือว่าตอนแลงแต่ว่าเราไปเบิ่งกันเนาะ นี่
ถาม
อันนี้เป็น
ถามถามก่อน
ถามถามถาม ถามต่ออันนี้เป็น อ้ายเรามาถูกอยู่บ่เฮ้ย
บ่รู้
เอื้อยเราขอถามแหน่อันไปผาอิหยังเกาะไส
ผานั่งเช
ผาเนิงเย้ไปทางใด อ้าว
ไปเจ้าเจ้าตอเหลไปซะเตือ
เออตอนตัวเองซึ่งแย่งแม่แม่น่ะเนาะน่ะอยากเชื่อน่ะเนาะคอนดา
อ๋อพูดดาว
เออเออห้องหมอเต้นน่ะเอ็งได้เลี้ยวขวา
อ๋อ
อ๋อ
เลี้ยวขวาอย่างเงาไปเลย
สี่แยกเมเมสี่แยกตัวน้อยตัวนั้นหั้นบ่เออๆๆโอเค
ไปจอ อ่าตัวตัวตัว มาไก่เลย
เขามาไกลอันนี้แม่นอัน อันนี้เป็นบ้านอิหยังบ้านภูหัวช้างว่ะ
อันตัวจ้า
อ๋อ
อ๋องามเออ
อืมงามเติบ มันยังเป็นแบบว่าบ้านติดผาทุกคนทุกคนจะสังเกตเบิ่งเรือนเอื้อยเพิ่นจะอยู่ตีนผาเลย อันนี้ก็เป็นผา
อันนี้เป็นฮ้าน
งามอีหลี เป็นร้านเป็นเรือนเพิ่นเนาะ อันนี้เป็นผา เดี๋ยวเราไป ตามทางกันเบิ่งว่าสิเจอผาบ่ ไป
ติดติดติด
ตอนนี้น้องอูยังใส่สิ้นอยู่เดี๋ยวไปเปลี่ยนสิ้น
เปลี่ยนทรง
เออเปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทิศทรง
แบบเว้าอย่างบ่ค่อยถึงเลยนะ
หนาวหนาวอากาศหนาวแล้วไม่ได้
หนาวหนาว น้องอูเบิ่งอากาศมื้อเช้าอยู่นี่สิบอยู่อยู่บ้านน้ำยอนสิบหกองศาเนาะแต่ว่าอยู่นี่ฮั่น
น่าจะ
น่าจะต่ำลงกว่าหันอีกเดี๋ยวน้องอูเบิ่งอีกก่อนว่า
อากาศมันจะเย็นกว่า
อากาศมันจะเย็นกว่าแล้วตอนนี้จะโมงแล้วก็ตอนนี้แปดโมงฝ่ายเกือบเก้าเอ้ยแปดโมงครึ่งเกือบเก้าโมงแล้วตอนนี้เดี๋ยวน้องอูเบิ่งอ่า
อุณหภูมิ
อุณหภูมิอุณหภูมิสิบหกองศาทุกคนทุกคนเบิ่งนี่
ขนาดแปดโมงแล้วนี่
เออขนาดขนาดแปดโมงครึ่งแล้วได้อุณหภูมิอยู่ที่สิบหกองศามันบ่สูงเว้ย <laughs> แต่แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเนาะแปดโมงครึ่งเนาะอุณหภูมิสิบหกองศา
ตัวไหนวะ
สิแยกไม่มีสิย่อจะไหนเนาะไว้ตัวนั้นวะ
ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอเออแม่นแม่นแม่น
สิแยกไม่มีตัวเนาะแม่นบ่เนาะ
อืมแม่นแม่นตัวนี้แหละ
เออเออเออเดี๋ยวเราเจอทางเข้าแล้วเนาะเดี๋ยวเราพากันไปกันเลย
เบื้องขวา
เดี๋ยวขากลับมาเฮาสิพาทุกคนเบื้องขวากับเบื้องนี้
เบื้องขวาเบื้องนี้
ตัวนี้ที่ไปผ่าเดี๋ยวกลับมาแล้วเฮาจะพาทุกคนไปเล่นอ่าภูหัวโล้นอีกเนาะ
อ่าฮะ
อันนี้บ้านเรือนของประชาชนก็ยังเป็นแบบอ่าส่วนหลายส่วนหลายน้องอูมานี่เป็นบ้านส่วนหลายเป็นบ้านคนม้งเนาะมีคนม้งหลายกว่าเนาะ
แม่
อืมเพราะว่าหมู่น้องอูนี่ก็เป็นคนม้งแล้วน้องอูก็ได้ล่ามแปลภาษามาเลยเนาะ
แม่เอ่อทางไหนวะ
ไปทางไหน อุ้ยบ่ถึงแล้ว
<laughs>
บ่ถึงแล้วบ่ถึงแล้วไปบ่ถึงอีกแล้ว
โอ้ยถามทางอีกแล้ว
ถามทางอีกแล้วไอ้ถามไหม
ทางไหนวะ
จะถามไอ้เพิ่นก่อนไหมเราเลี้ยวขวาไว้เลี้ยวทางนั้นวะ
อืม
น่าจะ
นั่นเหรอ
À, nó rồi.
เออน้องดี
ตอนนี้หมู่น้องอูกำลังถามทางเนาะเป็นภาษาลาวสูงเพราะว่าคนเขตนี้เพิ่นจะเป็นภาษาลาวสูง
ไปเนาะไปเนาะเจ๊ไปไปละ
Để chế được phát triển được bốn đông
ไปทางไหนก่อนย่างไปทางนี้วะตัวนี้ย่างขึ้นทางนี้วะ
ไปนอนกาทุกวันเด้อตัวต่อตัวเป็นเด้อเบ้ซะ
อ๋อมีมีคนแบบอีหยังอยู่เทิงผา
อ๋อเจ
อ่าอ่า
พุ่นบ่อ๋อ
เราจะตีเจ็ดนี่
你要递着不呀？
โดยโดย
อ่ะ
这么钱得就弄下来。
เออเช่นเดถ้าจะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเอารถมาฝากเพิ่นไว้นี่เนาะทางขึ้นมาถึกแล้วเนาะ
อ๋อ
<laughs> หลงทางบ่กันหลายห้องบ่เคยมาจักเทื่อเป็นครั้งทำอิฐมาไซสมบูรณ์
เออมาฮอดก็ได้ขึ้นผ่าน
มาฮอดแล้วอยากมาขึ้นผาเห็นกระเจ้าถ่ายรูปงามงามอากาศดีเนาะ
โอ้อากาศมันจะ
บ่ให้อากาศดีอะไรบ้งอยู่ภูผาป่าไม้เต็มเลยยังคงความธรรมชาติเต็มเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของแล้วเดี๋ยวน้องอูจะขึ้นผาเนาะ
ไม่ใช่
นี่ทุกคนตอนนี้เขาเปลี่ยนเครื่องแล้วนะน้องอูใส่โซงแล้ว กระเป๋าเราเป้มาเครื่องเอาเครื่องมานำเนาะ <laughs> โอ้อากาศเย็นหลายอากาศดีดีทุกคนนี่เขาสิกำลังสิขึ้นไปผาเนาะ
อือฮะ
ขึ้นทางนี้มันบอก
ใช่ใช่
โอ้เขามาเจอยังอุ้ยทุกคนทุกคนสังเกตเบิ่งสวนผักของ ประชาชนเพิ่นอุ้ยคักขนาดอันนี้จะเป็นมักทั่วเนาะเป็นมักทั่ว
เพื่อสั้น
มักทั่วสั้นและเขาเจ้ากะสิอันเพิ่นกะสิปลูกอ่ะผักกาดใส่น้ำว่างนี่เนาะทุกคนสังเกตเป็นผักปลอดสารพิษปลอดสารพิษปลอดสารพิษเลยปลอดสารพิษไม่กินเลยทุกคนนี่
หลายจนสมองเบลอร์บ่
หนาวหลายจนสมองเบลออยู่บ้านน้องอูนะอากาศตอนเช้าอยู่ที่
ประมาณสาวสาวสอง
สะ ซาวซาวหรือว่าซาวสองแต่ว่าอันนี้แปดโมงครึ่งแล้วอากาศอยู่ที่สิบหกองศาว้าทุกคน
ว่าเย็นหลาย
ถือว่าเย็นหลายนี่อันนี้เป็นผักกาดหมดเลย
ว่าสามสิบ
โอ้ทุกคนเบื้องหน้าผาเบื้องนี่เดี๋ยวใส่ยับก้อนค่อยได้ โอ้ ทุกคนเบิ้ง เบิ้งนี่คือตัวเมืองเว้ยนี่คือ
แขวงใช่
เมืองอนุวงศ์แข่งไซสมบูรณ์เนาะน้องอูมาฮอดแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่มาทุกคนสังเกตได้เลยว่าจะมันจะเป็นภูเป็นผาส่วนหลายจะเป็นผาเลยเนาะนี่เป็นผา
อ่า อ่า อือฮะ
ผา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 และอันนี้จะเป็นบ่อนทางขึ้นไปหน้าผาเนาะเราจะขึ้นไปกับหมู่สองคนและอันนี้เป็นบ้านคืออันเป็นสวนผักของประชาชนเนาะที่ปลูกไว้กินแต่ว่าตอนน้องอูมาน้องอูก็ได้ถ่ายแถวแถวบรรยากาศนั้นให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่า เมืองนี่ยังค่อนข้างเป็นเมืองน้อยเนาะยังเป็นเมืองน้อยกำลังพัฒนาอยู่ซึ่งน้องอูบ่เคยขึ้นมาแข่งตัวนี้จักเทื่อแข่งไซสมบูรณ์นี่นะถึงว่าเขาอยู่แข่งไซสมบูรณ์แต่ว่าเขาอยู่เมืองลองซานเนาะเขาก็เลยบ่ได้มามันห่างจากเมืองน้องอูเจ็ดสิบกว่าหลักเนาะ
ประมาณนั้น
แต่ว่าเขาขี่รถมาแต่บ้านน้ำยอนชั่วโมงป่ายหน่อยนึงเนาะก็ฮอดเขาออกมาหกโมงครึ่งเขามาฮอดนี่แปดโมงแปดโมงประมาณนี้ไปเดี๋ยวขึ้นผากันไป นี่ซึ่งน้องอูบ่ได้จ้างล่ามบ่ได้เสียเงินเลยเพราะว่าเขามีล่ามฟรีเนาะแล้วก็มีโซเฟอร์ขับรถให้ฟรี <laughs> แต่ว่ามู่น้องอูนี่จะกลับมื้อนี้แล้วแต่ว่าน้องอูนี่ยังจะบ่ทันกลับเทื่อเขาน้องอันน้องอูจะไปอยู่บ้านป้าอีกสองสามมื้อ
เพื่อ
ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อน้องอูก็จะกลับ
พาทุกคนเที่ยว
แม่นเพราะว่าน้องบางเทื่อน้องอูอาจจะกลับมาใส่สมบูรณ์อีกเทื่อหนึ่งเนาะอาจจะเป็นได้แต่ว่าเดือนหน้าน้องอูก็สิมาเนาะเพราะว่ามันมีบุญ แข่งขันช่วงเฮือกับประกวดสาวงามแข่งไซสมบูรณ์เนาะลองสิมาเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด นี่ฉันยังไม่ถึงอะไรฉันก็หอบแล้ว เดี๋ยวเรา
ครู สั่นหน่อยนึง
เดี๋ยวเราว่าเจ้าที่เจ้าทางก็เนาะเราบ่เคยมาจากเทื่อก่อนเราสิไปสาธุขอให้คุ้มครองรักษาลูกขอมาให้ประมาณนี้เด้อ อันนี้ไม่นอหกกันบ่
แล้ว
โอ้ทุกคน
ง่ายง่ายงาม
น้องเห็นน้องอูเห็นนอหกทุกคนเบิ่งนออีหยังนี่นะโคตรใหญ่เลย
ง่าย
ป้า ใช่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ค่อยเห็นนอนี้
คือกัน ก็อันนอกผมเคยเห็นแต่มันไม่เคยแบบเห็นว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ป้า เดี๋ยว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  อีหยังคือใหญ่ตายอยู่เนี่ยวะ ป้าทุกคน นี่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 
นี่
ป้า
เป็นลำแบบโอ้โหสามคนเลย
ไปใส่ขึ้นไปแทกกับนอดู เรียกทุกคนเห็นนออยู่
ตัวนี้ตัวนี้
ใส่ใส่ใส่
ง่ายก็ตก
ป้า
ง่ายก็ตก
ทุกคน อันนี้คือนอ
โอ้โห
นอหก
นี่ก็ตกคอยเองนะ ปั่นต้นมะพร้าว
เสียมึงดู ป้านอหกมาตัวนี้นะ ไปใส่ท้ายท้ายเบิ่งค่อยแข่งกับนอดู ทุกคน นอหก
<laughs> ใหญ่ซ้ำตัวเฮาเลย
ป้า ใหญ่กว่าตัวเฮาเลย
นี่จะเป็นบรรยากาศ แถวทางที่ขึ้นไป ผาเนาะ
แม่น ทางที่ขึ้นไปผา ซึ่งส่วนหลายส่วนเผ่าเฮามานี่จะเป็นส่วนเผ่ามงละ น้องอูก็ได้ภาษามงแบบกินข้าวกินน้ำไม่เสือนะ ดีที่ว่าได้ใส่มาเป็นล่ามแปลให้ ถามทางให้เนาะเดี๋ยวขึ้นก่อน
<laughs> ขึ้นยังบ่ฮอด เท่าไหร่ก็หอบแล้ว
ก็ยังบ่ฮอดป้านอนี่เป็นนอไม้หกเนาะส่วนหลายเขาจะจะนิยมเอาไปเฮ็ดอ่ะ
เห็ดหน่อไม้ส้ม
เฮ็ดนอไม้ส้มเฮ็ดดองไว้กิน
แม่น ขึ้นวันเดียวก็หอบแล้ว เอ่อผู้
เอา
ธรรมดาต้องมีคนเฝ้าอยู่นี่
ฮอดแล้ววันนี้
หยัง
ธรรมดาต้องมีคนเฝ้าไหมเนาะ
แม่น อันนี้
ว้าวทุกคน
หากันเริ่ม
ว้าวนะ
บรรยากาศจะแบบ
มันห่างกันเป็นปีนี้ที่นอนนี่
สวยงามอีหลี
ขนาดเขาขึ้นทางไหน ใส่เขาขึ้นทางไหน
ดีดี
เอาแค่ได้
โอ้แม่นโอ้ทางนี้โอ้
ทางนี้ป่ะ แม่เหรอ
แม่นแล้วเดี๋ยวไป
อ๋อ
ธรรมดาต้องมีคนเก็บดีอยู่นี่
เออแต่ว่ามื้อนี้บ่มี
เดี๋ยวขอ
ประกาศแจ้งการ รักษาความสะอาด
อ่าฮะ
อันนี้นอหกคือกันเหรอ
แม่น
โอ้แต่มันเป็นนอน้อย
ตัวน้อยตัวนี้เขาจะมาเก็บขูดเอาไป
แกง
เอง
ได้บ่ เดี๋ยวค่อยขึ้นก่อน
ได้ได้
โอ้นี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตามทางมันเนาะ
แม่น
เอาค่อยๆไปแล้วทุกคนเพราะว่ามันมืด
ค่อยไปเพราะมัน ยามนี้ฝน ฝอยหลายทางจะมืดหน่อยนึง
เออ โอ้ ถ้าจะถ่ายรูปไปใส่ ขึ้นมาเพิ่งกันดิ เนาะ
ขึ้นไปฮอดยอดก่อน
ทุกคนเบิ่งมัน มันเป็นผามันเป็นหินมันเลย
จะ
คอยจะค่อยขึ้น
ใครที่มักความท้าทายแบบนี้ก็ ถ้าได้มาแวะมาเที่ยวก็ อย่าลืม
มาแว่ไซสมบูรณ์นะ ไซสมบูรณ์เป็นเมือง เป็นแขวงหนึ่งที่หากาสร้างตั้งขึ้นใหม่
ก็
บ่ฮอดสิบปีเนาะ
แม่นหากก็เริ่มเออก็ได้ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีแล้ว นี่เราไม่ได้ปีนนะเราค้าน <laughs> ไอ้วะ ดีอยู่คนอื้อ
โอ้ถือว่าสันอีหลีเนาะ
เออ สันอีหลีแต่ว่าเขาต้องค่อยๆไปทุกคน แบบน้องอูมาเทื่อนี้ เราก็อยากมาให้มันครบ
โอ้ยมันแบบเออมีแฮงนิดนึง
เมื่อย
มีแฮงหายขึ้น บ่บ่ได้บ่ได้ประมาณสิบ
บ่ฮอดสิบนาทีซะ นี่ทุกคนน้องอูขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้เลย
ก็มีแต่หิน ระวัง
วู ชันมาก ได้อยู่ว่ะ
ลองมา
โอ้กำลังสิขึ้นเนาะระวังได้ไซ
โอเค
ค่อยๆได้ใส่ด้วย สองหมู่เขานี่ผีบ้านะ น่าหอดเลยตัวนี้
อ่า
ว้างามขนาด นี่
หลังจากขึ้นมาได้ประมาณ แปดแปดหรือสิบนาทีนะ
แม่
ทำมาพักสามเมื่อยกัน
พักสักเมื่อยก่อนทุกคนเดี๋ยวใส่เอาบรรยากาศทุกอันแฟน เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งวู้ ไป เดี๋ยว เฮาขึ้นกันต่อเนาะแล้วไปเจอกันที่หน้าผา นี่ทุกคนแล้วเราก็ได้ย่างขึ้นมาโดนเติบอะเนาะแล้วเราก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศที่งามอีกแล้วทุกคนซึ่งน้องอูก็บ่อยากย่างจากมองนี้ไปถ้าเบิ่งด้วยกล้องกล้องน้องอูมันอาจจะบ่ซูมนะอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาเปล่าของตัวเองว่ามันงามส่ำใดเนาะซึ่งน้องอูออกมาเป็นนกแม่นางเขียว <laughs> นี่ทุกคนให้ทุกคนเบิ่งนี่คือเขาขึ้นมาหน้าผาแล้วจะเห็นตัวเมืองไซสมบูรณ์เห็นดีบ่
จะเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
อืมแต่ว่าเห็นด้วยตาเปล่านี่งามอีหลีเนาะใส่เนาะ
แม่น
อืม
จะเห็นทุ่งนาอยู่แถวนั้นแล้วก็
อืม
แถวนั้นจะเป็นโรงเรียน
แม่นเฮาขี่รถมาเว้ยเฮามาผ่านผ่านมาทางนั้นวะไม่เห็นเลยเนาะ
แม่นแล้วทางนั้น
อ๋อไปเดี๋ยวขึ้นผาต่อกันไหวไหม
ไหวไหม
ถามฉันถามตัวเองว่าฉันไหวไหม
ว้าวนี่คืองาม
เนาะงามเนาะยังไม่ยังไม่ถึงนะ
เดี๋ยวตัดโซ่ค่อยจับ
เห็นงามบ่แก่แล้วนะไม่อยากไปเราไม่ค่อยได้ไป
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ประมาณนึงแล้วเนาะจะเอเสาน้องอูเฮาหอบ
เหนื่อย
<laughs> เมื่อย
แต่ก็สุดยอด
คุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มค่ากับวิวงามๆ
นี่ทุกคนตอนนี้อากาศโคตรเย็นเลย
ลมพัดเย็นๆ
ลมพัดเย็นๆแต่ว่าเราขึ้นมาเราฮ้อนเนาะมันก็เลยเย็นนี่ทุกคน
รู้สึก
รู้สึก
สดชื่น
สดชื่นคุ้มค่าที่เรามาเนาะนี่เราย่างลงมานี่หน้าผานี่เฮ้ยใส่ค่อยๆค่อยๆ เดี๋ยวเขาอุ้ยนี่ฮอดเลยดิ
ยังอันนั้นเป็นตูบสำหรับคนที่ขึ้นมาแล้วเมื่อยเลย
อ๋อแล้วนั่งพักเขาคือบ่เอาน้ำมากินจากน้อยเลยวะนี่เขาขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะอีกหน่อยหนึ่งกับสิสุดอ้ายเคยมาหลายเทื่อแล้วบ่
ให้พัก มาแล้ว
โอ้อันนี้สิสุดแล้ววะนี่
เออ
อันนี้เป็นหอพุ่นเนาะสาธุเด้อขอมาลิ้นมาเที่ยวเด้ออู้เอ้ยแต่แต่นี่ถึงแล้วนะมาแล้วโอ้ให้จะเป็นโงนหิ่งลงแล้วนี่เนาะฮ่าอากาศโคตรเย็นเลยเนาะไอเนาะนี่ยังบ่เย็นติ้งสำนี่
เย็น
ถ้าเดือนสิบเอ็ดสิบสองไปแห้งที่เย็นกว่านี้เนาะ
ขึ้นนี่มัน
โอ้ว้าว
เอาไปสิไม่เห็นคนเลย
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โมเมนต์สันนี้
โอ้แม่จะนีได้บ่นี่ไอ
คอยมามาจับกล้องให้
อ่ะอุ้ยนี่มันบอลนางอีก
แม่
เดี๋ยวอู้ไปนี่ก่อน
ตอนนี้เราขึ้นมาฮอดยอด
ฮอดยอดแล้วเนาะ
ผาแล้วเนาะซึ่งจะเห็นบรรยากาศทางลุ่มแบบเต็มไปด้วย
เดี๋ยวน้องอูซีไซ
ผาอ้อม
เดี๋ยวน้องอูซีไซเพลงนี้เนาะถ้าขึ้นมาฮอดนี้เนาะพู ฉันไม่ใช่ธนีนะที่จะมาร้องโบกเวกพูพูพูโบแมน
ขึ้นมาฮอดยอดนี้เขาจะเห็นมุม
เมื่อยปะ
ร้อยสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ
สามร้อยหกสิบองศาของแข่งได้สมบูรณ์เลยเนาะ
แม่นแม่น
พอลงเราขึ้นมาฮอดภูนี่เราต้องเอิ้นอันนี้พู ไม่ใช่ลิงนะ
เนาะใส่ลิงคักเนาะ
ฮะ
ใส่ลิงขึ้นมาขึ้นมาเนาะ
แม่นละบ่
ใส่สลิงลงไปเนาะ
ให้สลิงลงข้างอยู่นี่ให้สลิงขึ้นเมื่อยเฮงกันบ่อกใจบ้านลงไอ้นี่ลงมองเด้อ
ทางนั้นจะเป็นภูหัวโล้นเนาะ
เออแมนอู้หัวรถงามสวย
ซึ่ง เบิ่งด้วยตาเปล่าจะเห็นวิวที่งามอีหลีแต่
อยากให้ทุกคนได้
เนื่องจากว่ากล้องตัวนี้มันซูมบ่ได้เนาะ
อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้เนาะโชคดีมื้อนี้ที่มีหมู่มานำเป็นล่ามแปลภาษาให้น้องอูเนาะถามทางให้เพราะฉะนั้นก็บ่ได้มา
มาแต่บ่ฮู้ทางเลยบัดนี้
มาแต่บ่ฮู้ทางเอาอันนี้อันนี้มันมีบอนอยู่อีก
แม่น
เอาไอ้นี่ก็พ่อลุงนี่บ่อยู่นี่ว่ะพ่อลุงเอาไหมน่ะโอ้ยแท้
เพิ่นมาอยู่เฝ้าแม่นบ่
เจ้ามาอยู่เฝ้านี่ว่ะเฝ้าเฝ้าผ่านี่ว่ะฮะ อุ้ยมีเฮือนมีเฮือนคนมีตูบเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเฮือนได้อยู่นี่นี่ทุกคนเห็นบ่นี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 ่บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนอยู่อีหยังเนาะนี่เนาะ
ประจำการเด้
ประจำการวะ
ที่อยู่นี่สังเกตการณ์อยู่ลุ่มเพราะว่ามัน้มี
โอ จะเป็นอันป้อมทหารอ๋อแม่นแล้วแม่นแล้วเพิ่นจะสังเกตการอยู่ลุ่มเห็นงามดีบ่วิว
แม่น งามงาม
โอ้สุดยอดสมควร
สมกับที่เราเมื่อย
สมกับที่เราขึ้นมาเนาะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปทางนี้เบิ่งแต่ว่าต้องแบบว่าค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆมาแล้วก็ระวังเนาะเพราะว่าอัน
จะมีโงกหินที่
อันนี้มันค่อนข้างว่าสิแหลมหน่อยนึงเราต้องค่อยๆขึ้นเพราะเพราะตอนพ่อลุงอันนี้มามาพักอยู่หันว่ะโอ้พักอยู่หันดนละว่ะ
โอ้ยเสียมือเนาะ
โอ้เสีย <laughs> กำลังที่ฟังว่าสี่ห้าปีเนี่ย
บ่เพิ่นก็ขึ้นมาเป็นช่วง
โอ้มองนี่แม่ที่เขาจะถ่ายรูปจุดสูงใช่ไหมมันบอก
แม่นแล้ว
อ๋อที่เขาจะมายืนถ่ายรูปตลอด
เออนี่แหละของสุขภาพของภาพ
ซึ่ง โอ้จะมาถ่ายรูปซึ่งน้องอูเห็นแต่คนอื่นมาเนาะมื้อนี้น้องอูได้มาฮอดดีแล้ว
รู้สึกจั่งใดรู้สึกจั่งใด
ดีใจตื่นเต้นแบบบ่คิดว่าอันแข่งไซสมบูรณ์มันสิงามขนาดนี้นะเพราะว่าเราเป็นคนแข่งไซสมบูรณ์กันแท้แต่ว่าเราอยู่เมืองล้องซานเนาะมันก็เลยแบบว่าบ่มีโอกาสมานี่เป็นครั้งแรกมากับหมู่น้องน้องหมู่น้องอูก็มาครั้งแรกคือกัน
คือกัน
ก็เลยพากันหลงทางกลับไปกลับมาหน่อยนึง
<laughs>
นี่เดี๋ยวโอ้
เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นรู้สึก
เห็นบ่
ดีใจหลายกับธรรมชาติที่ว่า
แม่น
อยู่อ้อมตัวเราบ่ว่าจะหันไปทางใดก็เห็นแต่มุม
อืม
วิวงามงาม
โอ้สวยมากเลย <laughs> เมื่อย <laughs> หิวน้ำน้องอูคิดว่ามีคนขายเครื่องวันนี้ก็เลยบ่ได้ซื้ออย่างมากินเนาะแท้จริงเขาต้องซื้อน้ำมากินแล้วก็ซื้อขนมมานั่งกินอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮามาเฮาก็ต้องพากันอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์อ่าเก็บขี้ยอกขี้เหงื่อไปนำถึงว่าเมืองน้องอ่าแขวงไซสมบูรณ์นี่เป็นแขวงน้อยๆแขวงหนึ่งที่หากะสร้างขึ้นใหม่เนาะแต่ว่าเทียบกับมูลค่าความงามของธรรมชาตินี่มันเทียบเป็นเงินบ่ได้เลยแบบว่าเฮาน้องอูรู้สึกว่าน้องอูมานี่มันคือต่อชีวิตน้องอูไปอีกห้าปีสิบปีแบบว่าเห็นธรรมชาติแล้วรู้สึกแบบว่าชื่นใจขนาดถึงว่าบ้านน้องอูนี่ภูผาอ้อมเต็มอยู่แล้วเนาะแต่มาเบิ่งแข่งไซสมบูรณ์แล้วตัวแข่งแท้ๆแล้วคือแบบมันอ้อมเต็มกว่าบ้านน้องอูอีกสินะ
แล้วก็มี
เออ
เบิ่งไปทางใดก็
เบิ่งไปทางไหนก็
งามเห็นเห็นวิวแบบ
งามแล้วก็ทุกคนภูหัวโล้นตอนนั้นเดี๋ยวน้องอูกับวิไสจะไปอีกเนาะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราถ้าเราอัดคลิปวันนี้แล้วแล้วเขาก็สิลงไปแต่ว่าตอนนี้เราขอชื่นชมธรรมชาติก่อนเนาะ <laughs> ไปคลิปนี้น้องอูกับสิปิดคลิปเพียงเท่านี้น้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อติดตามคลิปต่อไปเนาะน้องอูจะไปภูหัวโล้นแล้วก็ไปชมเทศบาลแขวงไซสมบูรณ์เนาะ <sighs>